กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและก็ทางไกลทางใต้และก็ทางเหนือในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ค้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋ากราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทาง Facebook พัชชามายากับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ช่องเฮือนบายศรีพัชชาเนาะจ้าวันนี้พัชชาสิมาเข้าช่อแม่บายศรีแบบผสมประสานจะนิ้วประยุกต์แต่การเข้าช่อลักษณะคล้ายๆกันกับการเข้าช่อแบบโบราณพอดีเมื่อคืนนี่เนาะมีลูกสาวก็ว่าได้พี่น้องจ๋าเพิ่นเป็น เอฟ ซี นี่ล่ะเพิ่นส่งแบบมาให้เบิ่งเนาะว่าว่างๆให้เฮ็ดแนวนี้ให้เบิ่งแน่ว่าซั่นพัชชาก็เลยสิได้เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเนาะจ้ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องจ๋าว่าจะออกมาเป็นแนวใดเนาะพัชชาขอออกตัวกันเด้อว่าบ่เคยเฮ็ดแบบนี้คือกันพี่น้องจ๋าแต่เห็นอยู่คนนึงเขาเจ้าเฮ็ดใน TikTok เวลาเขาเจ้าเข้าซ้อเขาเจ้ามาเข้าซ้อแนวนี้แต่โดยส่วนตัวแล้วยังบ่เคยเฮ็ดพี่น้องจ๋าเออก็เลยอยากมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าว่าสิออกมาเป็นแนวใดเนาะจ้าฟ้าฮ้องฟ้าดังอยู่เด้อนี่พี่น้องจ๋าพัชชาสิพาเข้าช่อแม่บายศรีเนาะจ้านี่ช่อบายศรีแบบประยุกต์ผสมประสานพี่น้องจ๋าประยุกต์ผสมประสานมีการเข้าช่อแบบโบราณแต่นิ้วเป็นแบบประยุกต์พี่น้องจ๋าเอาม้วนนิ้วดอกพุดใส่เข้าไปเอามือจับไว้พร้อมได้จ้ะจังสิได้แน่นนี่จับตรงใกล้ๆคอดอกพุดนี่จ้ะอันนี้เป็นพุดปลอมเด้อพี่น้องเด้อบางคนม้วนพุดปลอมใส่กับนิ้วก็ยังบ่ทันละเป็นอยู่ได้พี่น้องจ๋าเวลาเราม้วนใส่กับนิ้วริบบิ้นนี่มันอยากลื่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อดอกพุดปลอมนี่บ่คือกันกับม้วนใส่กับนิ้วใบตองเด้อจ้ะริบบิ้นขนาดเราเฮ็ดพับไปยังอยากลื่นจักหน่อยเลยเอาเปียแบบนี้มาทั้งหมดประมาณสี่ชั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือเปียยอดเด้อจ้ะประมาณสี่ชั้นห้าชั้นพุ่นละเสร็จเรียบร้อยพัชชาก็จะเอาใบตองมาเปียใส่ต่อเนาะจ้ะทางข้างเขาก็ริมออกส่วนเกินพี่น้องจ้าเอาใบตองมาเปียต่ออีกจักเจ็ดชั้นเนาะเสียงรถก็สิดังดังเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆบ้านผู้ค้าติดถนนจ้ะติดถนนสี่เลนรถแล่นหลายพี่น้องจ๋าเสียงก็เลยสิดังจักหน่อยก็สินั่งท่าอยู่เทิงห้องกะมาฮ้อนมาเอาเอาฝนพี่น้องฟ้าฮ้องตุ้มๆอยู่หาบ่ตก มันเอามื้อนี้อยากให้ตกลงมาอยู่นี่ บัดฝนตกกะจ่มฝนตกซุมื้อบัดฝนบ่ตกกะจ่มฝนบ่ตกจักเทื่อแนวใดเนาะคนเฮาก็ได้พี่น้อง ตอนนี้เราก็เปียเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าความใหญ่ความยาวก็เอาพอสมมาพาควร หลังจากนั้นพัชชาจะต่อใบตองใส่เด้อพี่น้องเด้อให้ยาวๆจักหน่อย เพราะว่าเวลาเราเข้าช่อสิได้ง่ายจ้ะหลังจากนั้นก็เอานิ้วบายศรีลงมาใส่จ้ะ แม็กให้เรียบร้อยจ้า แม็กเข้าแบบนี้เด้อจ้าปกติเราเข้าช่อบายศรีแบบนี้เราสิเข้าทางหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บัดนี้เราสิหันหน้าบะบายศรีออกไป และหันหลังเข้ามาวิธีเข้าก็ได้ วิธีเข้าลักษณะวิธีเข้าตัวนี้คล้ายๆกันกับเข้าช่อแม่บายศรีแบบ โบราณพี่น้องจ๋าอืม เป็นลักษณะแบบนี้ ใบตองค่อยคือเหี่ยวแท้นอ อืม ใบตองเหี่ยวหลายผู้ค้าก็บ่มักเด้พี่น้องอือโดยส่วนตัวน่ะบ่มัก เหี่ยวหลายก็บ่แม่นว่าเฮ็ดขากมือเดะ นี่ แม็กให้เรียบร้อยหน้าหลังจ้ะ เข้าช่อแม่บายศรีแบบนี้ดีอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋าเฮาบ่ต้อง เฮาบ่ต้องใส่ลวดพี่น้องจ๋าอืม มันยาวหลายก็เกะกะก็ตัดออก <laughs> ไผบอกมันยาวหลาย ใส่เรียงกันลงมาเรื่อยๆเลยพี่น้องจ้า เทคนิคบ่ได้มีอย่างหลายเลยเด้อจากการเข้าซ้อแม่บายศรีแบบนี้ส่วนตัวพัชชาก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้องจ้า บ่เคยเฮ็ดแต่เห็น คนนึงเฮ็ดใน TikTok เนาะ ผู้หญิงดอกเขาเจ้าเฮ็ดงามๆเลยพี่น้องจ้า เขาเจ้าอาจจะเคยชินเนาะแต่พัชชาบ่ค่อยเคยชินปานใดแบบนี้ก็ได้ ใบตองก็เหี่ยวๆ ดึงใบตองให้แน่นๆจ้ะ แม็กหน้าหลังเด้อจ้ะเวลาแม็ก ฟ้าฮ้องพี่น้องได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบนนี้ตุ้มๆๆๆอยู่ แม็กทีละข้าง ย่ามันลื่นย่ามันไหลพี่น้องจ้า เรียงมาเรื่อยๆพี่น้องจ๋าเรียงลงมาบ่ให้เบี้ยวก็พอเนาะจ้ะ บ่มีเทคนิคหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อพัชชาจักสิอธิบายหยังพัชชาก็บ่ได้เก่งพี่น้องถ้าเทียบกับเพิ่นเฮ็ดประจำนะเพิ่นเฮ็ดงามๆได้อันผู้ ผู้ต้นแบบนะ ปกติบ่ค่อยได้เข้าช่อแม่บายศรีแบบนี้พี่น้อง ถ้าเข้าประยุกต์ก็เข้าทั้งหน้ามาเลยเนาะเอ๊ะ อืม อืม แม็กทีละข้างไว้ก่อน อ่าแตกอีกแล้วใบตองพี่น้องเอ้ยครอบๆเฮ็ดจั่งใด สิบ่เอาก็เสียดาย <laughs> ว่าใบตองแตกบ่เอาออกก็สิเสียดายพี่น้องเอาคือเก่า <laughs> แม็กหน้าหลังเด้อจ้า เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วพี่น้องก็จักสิออกมาเป็นจั่งใด เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องก็งามอยู่ได้ล่ะก็สวยก็หยังอยู่แต่พัชชาบ่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยบ่แม่นบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่เคยเฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้องจ๋าแต่ก็สวยไปอีกแบบเนาะ สวยไปอีกแบบ แต่ใบตองซะไม่เหี่ยวคักแท้อันนี้ยังวะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าช่อแม่บายศรี ประยุกต์เข้าช่อแบบโบราณผสมผสานเบิ่งข้างหลัง ก็สิเป็นห้อยเปียลักษณะแบบนี้จ้ะข้างหลังก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะส่วนตัวพัชชาก็ธรรมดาเนาะ พัชชานะมักนิ้วบายศรีแบบโบราณพี่น้องจ๋าอันนี้แล้วแต่ผู้มักเลยจ้ะอันนี้ เอฟ ซี ขอร้องมาเออขอมาให้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องจ๋าพัชชาก็เลย เออมาเฮ็ดให้เบิ่งตามคำขอของเพิ่นเนาะอาจสิบ่ได้สวยงามเป๊ะปะพี่น้องจ๋าแต่ก็ ถือว่าพอไปวัดไปวาเนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่าพี่น้องสิได้ประโยชน์บ่มากก็น้อยพี่น้องจ๋า หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า